Rezshot พาไปดูเกมแห่งการเดิมพันหงงานหนักบุกถิ่นเวสต์แฮม หลังได้ความมั่นใจเต็มเปี่ยมกำลังจะก้าวไปลุ้นพื้นที่ยูโรปาแบบเต็มตัว มาต่อกับพรีเมียร์ลีกนัดที่ 32ลิเวอร์พูลต้องออกไปเยือนลอนดอนสเตเดียมของเวสต์แฮมยูไนเต็ดซึ่งคู่นี้จะเตะกันในคืนวันพุธเวลา 01:45 เฮดทูเฮดแม้2นัดหลังในแอนฟิลด์เราจะเชื่อได้ 1-0 แต่การเล่นที่บ้านของเวสต์แฮมไม่เคยมีคำว่าง่ายโดยฤดูกาลที่แล้วเป็นตัวอย่างได้ ก่อนอื่นมาเช็คสภาพความพร้อมของ2ทีมกัน เริ่มจากเวสต์แฮมเจ้าบ้าน พวกเขาจะขาดแค่คนเดียว คือจิอาลูก้าสคามาคาที่กำลังพักฟื้นหลังผ่าตัดหัวเข่า ส่วนลิเวอร์พูลเองก็ยังช่วยใช้งานตัวเดิมๆ อย่างนาบิเกตา สเตฟานไบเซติช คาวิแลมซี และเพิ่มเติมคือโรเบโตฟิมิโนที่เจ็บจากการซ้อมเป็นรายล่าสุด คาดการณ์11ผู้เล่นตัวจริง เวสต์แฮมของเดวิดมอยมาในแผน 4-3-3 ลูคัสฟาเบียนสกี้เป็นผู้รักษาประตู แบ็กโฟใช้วลาดิเมียร์ชูฟาว คุซูมา นายเยบอาเกิด และอารอนเคสเวล เดแคนไลส์ โทมัสซูเชก ลูคัสปาเกตาเป็น3มิดฟิลด์ เกมลุกวางจาร์ลอตโบเวน ซาอิสเบลลามา และมิคาเอลแอนโตนิโอ เป็นความหวังในการจบสกอร์ ฝั่งลิเวอร์พูลเจเกนคอปมี rotation บางตำแหน่ง แต่ยังยึดในระบบ 4-3-3 ไฮบริด อาริสันเบเกอร์เฝ้าเสา อีบูโกนาเต้ยินเซนเตอร์คู่เฟอร์กิลฟันไดขนาบข้างด้วยแบ็กสองฝั่งอย่างเทนอาโนและแอนดี้โรเบอร์สัน แดนกลางมีฟาบินโยคอยตัดเกม โดยสลับมาใช้เตียโก้กาตาลาเล่น box to box รวมกับจอร์แดนเฮนเดอร์สัน เช่นเดียวกับสามประสาน โมซาลา และดาวินนุนเยสที่ได้ออกสตาร์ท ปั่นปนทางริมเส้น สั่งสรรค์โอกาสให้หน้าเป้าอย่างเดียโก้โชตา ว่ากันถึงรูปเกมและสกอร์ที่คาด จะถือว่าเป็นโชคดีของเราก็ได้ เพราะนัดล่าสุด การที่เวสต์แฮมบุกไปถล่มคู่แข่งร่วมโซนหนีตกชั้นอย่างบอร์นมัธทำให้สถานการณ์ของพวกเขาดีขึ้นเยอะ คงไม่มาองลง ตั้งใจเล่นเกิน 100% เหมือนตอนเจออาร์เซนอล ส่วนลิเวอร์พูลถ้าพูดตามความเป็นจริง เป้าหมายณปัจจุบันต้องมองไปที่การลุ้นพื้นที่ยูโรปาลีกซะก่อน แถมนัดนี้ต้องชนะสถานเดียว พอข้างล่างมีไบรตันที่ประกาศก้าวขอร่วมวงด้วย หลังเพิ่งลง FA คัพมาที่สำคัญพวกเขาตามเราแค่แต้มเดียว แถมมีโปรแกรมในมืออีก 2 แมตช์ รูปเกมคิดว่าเวสต์แฮมจะใช้ความแข็งแกร่งของอันโตนิโอมาบอมใส่เราฉกฉวยโอกาสจากความผิดพลาดเหมือนซีซั่นก่อน ส่วนลิเวอร์พูลที่พอได้เตียโก้ขึ้นตัวจริง น่าจะนิ่งและครองเกมได้ต่อเนื่องกว่านัดเจอฟอเรสต์มีโอกาสสูงที่จะเปิดแลกใส่กัน เพราะต่างฝ่ายแต่ก็มีความสำคัญให้ต้องการคว้า3แต้มทั้งคู่ สุดท้ายเชื่อว่าลิเวอร์พูลที่ได้ความมั่นใจในช่วงหลังจะเป็นต่อรอเวสต์แฮมคาถิ่น3-1 และนี่คือ KOPNEWS ปรีวิว ถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กัน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ